โอเค เอาเนาะสบายดีเนาะวันนี้ก็มาพบกับ LGG Laogamergod อีกแล้วเนาะกับการเล่นเกม Call of Duty World War ทู เนาะโอเคสำหรับ part นี้เนาะเขาก็จะมาเฮ็ดเป็นภารกิจต่อไปแล้ว สุดก่อนเอ่อสุดก่อนหลังจากสุดก่อนสู้กันโคตรเดือดเนาะอยู่ที่หนาวตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่คือเก่า
What are you doing, Zussman?
จับได้ทันสเลยมา
What's that?
ขอกินน้ำบ่ให้กิน
How's that, huh? How's that work for you?
เฟซันบ่ให้กิน
Better.
You son of a bitch. Sergeant. Hey, you stay out of this.
โอ้กอกหัว แม่บ่ให้กูกินน้ำหมอมันกอกหัวใส่หัวมาเนี่ยมันแล่นหนีเลย
Hey, stop!
อ่ะหยุดเออสู้เนาะบ่ยอมแพ้
Nicht schießen! Nicht schießen! He's not worth it! Daniels! Dumb kraut. Why'd you run? Must be hiding something.
มันว่าวันแล่นหนีต้องมีเครื่องแน่นอน
Holding out on us.
ต้องเสื่องอย่างไว้ไปได้จดหมาย
Yeah.
แม่งมึงกอกหัวกู
Say?
These are orders to plant explosives on the bridge in Remagen. Ordnance is going to be loaded onto trucks five miles north of here. If I'm reading this right, it's the last bridge standing across the Rhine.
Well, ain't that something, Fritz?
ได้จดหมายเนาะความลับว่าจะขนระเบิดไปทำลายขัวอยู่ใกล้ๆนี่
Explosives will be coming through here soon.
นี่เนาะ
Can't let them get to the Rhine.
ตรงนี้ก็เลยต้องมาเฮ็ดภารกิจเนาะลักลอบโจมตีรถคนอันนั้น
Probably
รถคนอย่างวะระเบิดเนาะ
The detonator and his whiskey.
หมซันเขาจะทำลายระเบิดทำลายขัวที่ว่าข้ามแม่น้ำแม่น้ำลาย
Keep moving.
ไปไปไปหนาวยังหนาวบ่แล้วอยู่เนาะตั้งแต่ครั้งก่อนมาครั้งนี้
While I set the final charge. Then we
ยังหนาวบ่แล้วอยู่ไป
Will do.
เออเขาได้ปืนอย่างวะปืนเขาแหงบ่ไปมันเลือกปืนบ่ได้เว้ยเลือกปืนตั้งแต่ตอนเริ่มเกมได้เลยดูไปไปทางพุ่นหลายคนอยู่เนาะสิมาลักซุ่มโจมตีดักซุ่มโจมตีเอ่อรถคนระเบิดหมอนี่เฮ็ดหยังแปลงวิทยุวะอ๋อปืนพ่นไฟโอเคไปเราต้องมานี่วะ
I got this.
จุดนี้วะจุดซุ่มเฮาจับมาฮอดแล้วมันแตกโยนเดือเดือรัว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 ใส่แล้วก็จบเลยนะนี่นะซัดแมนเนาะมากับบักซัดแมนอ๋อมันเอาปืนไม้ให้มีปืนอย่าง เอ็ม หนึ่ง
Up here, Daniels, you have the
อ๋อปืน เอ็ม หนึ่งเอาบ่อ่ะเปลี่ยนปืน เอ็ม หนึ่งเอา
Charges are
นัก เอ็ม หนึ่ง หลายกว่าเว้ยแต่บูมีลูกปืนเออสูนบูมีลูกปืน เอ็ม หนึ่ง <laughs> บูมีโตคอลูกปืนอีก โอ้โอ้โอ้นี่ตกกะต้องจัดการตัวอยู่รถอันนั้นก่อนอุ้ยหลายเท่าวะปึ้ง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 เรียบร้อยสู่ตายสู่ตายปัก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 ไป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 ปัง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 งับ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 โอ้ยมู่วะฮะ <laughs> ไม่ยิงมู่ <laughs> ไปไปเฮ้ยตายตายสูน่ะตายตายตายเจอเผาเนาะหมอละเนาะปังปัง
Go, go, go!
ไปไปไป
Get those trucks!
เออโอ้งับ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 หมอนี่เจ็บอีกแล้ว
Hang on!
ไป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 มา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 อยู่นี่เออ
Hang in there, buddy.
อยู่หันใส่ลูกเออยิงยิงยิงเข้าไปบักซัดแมนมึงตายเลยบักซัดแมนมึงตายมึงตายมึงอะงัดงัดงัดตาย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 สูนาตาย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 อันนั้นมูวะอุ้ยบักซัดแมน <laughs> เกือบตายย้อนยิงบักซัดแมนเองเนี่ยนะปักปักปักอันนั้นทางเฮามันเหรอเออเคลียร์วะเคลียร์แล้ววะ
Got your first aid kit.
We're gonna use this truck to infiltrate the enemy airbase and destroy the explosives.
อืม เคลียร์
Aiello, get ready to move out.
ไอ้เนาะจะ เอา
Yes, sir.
เอารถอันนี้ไปเป็นปืนบอกปืนนี่ก็คักอยู่เลย
Howard, take some men and clear the road. Miles, you and me.
แหงอยู่เลยปืนอันนี้ไปขึ้นรถว่ะอ๋ อ
Let's go.
ไปขึ้นรถโอเคมีบักสัตว์แมนไปนำไปบุกค่ายมันเนาะขึ้นรถไปบุกค่ายมันปลอมตัวเป็นทหารเยอรมันเอาบ่ได้ปลอมไปสดๆเลยเนาะ
We'll be coming through the gates at oh three hundred. Find a high vantage to cover our assault so we can take out those last trucks. Hey, keep it quiet and watch for patrols.
อ่า
Let's move.
ให้ลักดักซุ่มเข้าไปอีกแล้ว
Great
เอาปืนสั้นให้อีกละอ่าเอายามาดูบักสัตว์แมนไปทางนี้วะดักรอบเข้าไปค่ายมันเนาะไปบอลทำลายจากทางไหน อ๋อ
There's our two high points near the front gate.
โอ้
Must be a few ways to sneak in.
ต้องไปสองจุดหันโอเคไปไปทางไหนสัตว์แมนไปทางไหน เข้าทางไหนวะ
Quiet. Krauts are
เออไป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 เข้าหูนี่บอมดอกนี่นี่นี่หูนี่เออนี่เอาหูนี่แล้วออกมานี่วะ
All right, now we gotta find the vantage by the gate.
เออไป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 เฮ้ยเฮ้ยมีหมานี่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 อันนี้เฮ้ยลายเถอะวะนี่มานี่อืมนี่หมอนี่จัดการชึกร้อยแตกเฮ้ยหมอนี่หันเอาปืนก่อน
Use the silenced pistol unless you want to try your luck.
เปลี่ยนปืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนปืนเฮ้ยเดี๋ยวปืนสั้นกูไปใส่แล้ววะปืนสั้นอยู่เลขใดวะเดี๋ยวสอบปืนสั้นก่อนปืนสั้นทับทิมแล้ววะโอเคไปเดี๋ยวเอาปืนสั้นอ้าวเฮ้ยมันเห็นแล้วไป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 สเตลแตกย้อนเลือกปืนอยู่แม่งเลยว้าตาย <laughs> แม่ง <laughs> เมาเลือกปืน <laughs> เมาซอกปืนสั้นบูเห็นซื้อๆเมื่อกี้เนี่ยเดียวเดียวเดียวมันให้ใส่ ปืนสั้นเลย
Now we gotta find the vantage by the gate.
เฮ้ยเดี๋ยวโอเคไปเออจะถามงั้นไปก่อนไปทางเก่าเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ผิดพลาดด้านเทคนิคหน่อยนึงไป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 อืมไปนี่จัดการหมอนี่ไปเออนั้นไปละไป
Look, there's the base commander.
นี่เข้านี่เข้าทางใดวะอ๋อประตูอยู่นี่อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 อ่ะ <laughs> เปลี่ยนปืนไปไปไปใส่ละหมอเมื่อกี้นี่
We have to keep pushing to a higher vantage!
อ๋อแลนมานี่จัดการหมอนี่เออใส่วะยัดเอาแท็กซี่เลยวะหมออะไรวะตายเอื้อย่องพลาดนะ <laughs> เดี๋ยวย่องไม่ดูอ่า อ้าวไม่ยังสูอีกแล้วนี่ ตาย <laughs> ไปแล้ว อ๋อมันต้องให้มาทางนี้เหมือนแท้นะ แม่งแล่นไปทางหน้าเลย มาตาย อ่า ไปต้องขึ้นไปเทิง
Pushing to a higher vantage!
อ๋อ ปืนบอก ปัง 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 ปังไปทางนี้ไปพุ่นหกสิบเมตร นี่ไป ระยะ
Pearson's gonna be at the gate soon! We need an overwatch position!
ไปลูก อ่ะ มากัดดีแต่มูสวย ตาย ตายมูมีเข้ามาสเตลนะในสายเลือดนะไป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 ทางนี้ อ๋อไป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 ขึ้นนี่ใกล้สิฮอดแล้วใกล้สิฮอดแล้ว เออฮอดแล้ว
Pearson's coming through the gate to our right. Get ready. Scout the area.
เก็บไป จัดการให้เบิดบันนี้นะ เอา ปังบุสนใจไผ ปัง ปัง
Advancing to the trucks!
หมูเข้ามาแล้วเออหมูเข้ามาทางนั้น เอามา ซอยยิงเฮาน่ะ ปัง ใส่ลูก อืม ปัง <laughs> ทะลุหัว ปังยิงหนึ่งตายถึงสอง ปัก ปัก ปักใส่ลูก ชึบชึบชึบ ปังยังมีรถมาว่ะ ปัง ปัง ไปตัวอยู่ใส่ตัวโคตรนะ มีสไนเปอร์ ปังตาย ปังตาย เอารถคันนั้นไปละ ปัง ปัง ตรงนี้มูเขาต่อ ปังเข้าหัว ปังยิงถังระเบิด ปังหัวแตกสุนา อ๋อใส่ลูก ใส่อีก ปังตาย ตาย ฮิต ตายใส่ลูกอยู่นะ ปังหัวแตกสุนา บุม
Next position, follow me!
ไปไปไปเดี๋ยวมีบักหนึ่งอยู่เซิงนี่ ปังตายไปไปนำบักนั้นไปโอ้ยลืมเอาลูกปืน <laughs> ลืมเอาลูกปืน
Got the first aid kit.
มู ไป ไป tower ปัง ปืนติด scope อยู่นี่นะ ปังมีปืนอื่นบ่นี่ ปัง เอามีปืนอย่างไงวะ ปัง มีแต่ปืนสั้น แม่งเอ้ย ใช่กูเอาปืนสั้นเนี่ยวะเข้าไปเคลียร์อาคารเนี่ย แต่ลูกก่อนเดี๋ยว ใจเย็น อ๋อ ปัง
First aid kit ready when you are.
ปัง ปัง แตก เดี๋ยวซอกปืนไม้ก่อน เออปืนอันนี้เลยเรื่องอยู่ ปักปักปักโบเฮง ปังปังปังปืนโบแหงปืนโบแหง อ๋อใส่ยาก่อน กูจะเฝ้าแหละ จะเฝ้าแหละกูเลือกปืนก่อน ปังหัวแตก ปังตาย ใส่ลูก ต้องการลูกปืน
First aid kit.
อ่า ปังตาย ปังเออเออเออ ปังตาย ปังเจ็บของนั่นนะ อย่า ไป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  อืมมาปืนนี่ เอ็ม พี นี่ อืมมา อย่าใส่ยาไปหนึ่ง เฮ้ยมันมามันมามันมาหลาย ปัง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  ปัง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  ปัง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  เฮ้ยหลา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 ย ปัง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  ปังปัง ใส่แม็ก ปัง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  ใส่ลูก ปัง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  ปัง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 เออ ใส่แม็กไม้ก่อน เดี๋ยวซอกเก็บลูกปืนได้ก่อนนะ เอาลูกปืนอยู่นี่ ปัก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  ปักปักปัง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 หัวแตกหัวแตก ในเฮือนเด็ก นี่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  นี่นี่นี่ ใส่แม็ก อ๋อ ลูกปืนเออลูกปืนมา ใส่
First aid kit here.
นี่ไป ไปพูดสามสิบเมตร ไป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  เข้านี่วะ อ๋อเข้านี่ไป โอ้เต็มเลย อู้ สู่ตายกูสู่หน้า ปัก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  ปัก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  ปักปัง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 ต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 ัง ตึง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  ปึ้ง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 ปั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 งตายซะ ปึ้ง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  ปึ้ง ยิงบ่ตาย ปังปังปัง ปัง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  ปักปักปัก มันมีรถถังสู เออ หนี บ้าวะรถถังเลย รถถังเลยบ้าวะ กูแล่นหนีอะไรกู รถถังหันปืนมา แต่คัดซี่ซื่อๆตีเออ
This is bad. Jewish P O Ws don't get off easy.
เออเอาถูกจับ
Okay.
ถูกจับเนาะ สัตว์แมนกับเฮาถูกจับ เออมีคนมาช่วยเออ อ๋อแต่บักสัตว์แมนยังไปน้ำรถอยู่ เขาจะจับมันไปให้ยัง
It was close. You okay? They captured Zussman.
เขาจับสัตว์แมนไป
We need to hit that last truck now.
ไปไปไป
You're not going anywhere.
Zussman was captured.
Mission comes first.
I can't leave him.
ไปกูจะไปช่วยบักสัตว์แมน มึงต้องมาห้ามกูกูสิไปช่วยบักสัตว์แมน ไปไปไป ไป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  ขับรถนำบักสัตว์แมนเนาะ สัตว์แมนรถข้าแน่อ่ามีปืนยิงอยู่ว่ะ เขาขับรถมาควง ควงกับว่าซนเอานำสัตว์แมนอย่างเดียว สัตว์แมนมึงจะมาแข่งกับกูหวะสัตว์แมนมึงจะมาแข่งรถหวะ บุ่มบุ่มรถสัตว์แมนโคตรไหว ไปไปไป ปั๊ม อ่า ไม่ก็ปืนอาก้าหวดเลยยังบ่ตายเสียโตเฮาโคตรโหด งาน งานนำไป สัตว์แมน บักซัดแมนบูนบุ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 นงานโอ้มึงยิงกูมึงอย่ายิงแม่มึงอย่ายิงแม่กูบ่มีปืนสู้งานว้าทึกต่ำว้ารถต่ำบึ้มบึ้มบึ้มรถบักซัดแมนคว่ำบ่เออรถเฮาคว่ำเออตายตายย้อนบักซัดแมนเออเรียบร้อยแจ๊บเออปืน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 เอออ่ามึงอย่ามาบีบคอกูแม่เอ้ยจกหูดังมันอ๋อปักเรียบร้อยกูมีปืนเว้ยปักเออปัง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 เออลูกปืนก็เบิดอีกแป๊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 กเออเรียบร้อยบักสัตว์แมนตายสัตว์แมนถึกเอาไปข่มขืนแล้วเออเรียบร้อยสัตว์แมนหาย <laughs> โอเคบักสัตว์แมนไปแล้วเออตื่นขึ้นมาบักสัตว์แมนถึกจับเนาะ
You disobeyed a direct order. Then I guess you better court-martial me.
เออ
Desertion is a capital offense. So maybe I should just do us all a favor and finish the job. Sergeant!
อืม
It's over. You got no place in my platoon. Get him out of my face.
ไปเอาตัวมันไปมันบ่ฟังความ
It's gonna be okay.
มันบ่ฟังความ
You did everything you could.
ไปเนาะ part นี้ก็น่าจะจบสำนี้เนาะภารกิจสำหรับ part ตัวนี้โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อยู่ part ต่อไปเนาะเอายังบ่จบสิบสองชั่วโมงหลังจากตัวนั้นสิบสองชั่วโมงต่อมาเนี่ยอย่างมาเลยจับตัวมานี่นี่ว่าบักสัตว์แมน
Bin auf der Suche nach Arbeitern. Ich werde sie inspizieren.
ครับเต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 
Die Juden separat.
เออหูความเออบักสัตว์แมนนี่ <laughs> เอาใส่คอทีม <laughs> บักสัตว์แมนทีมใส่คอ
Wer sind die Juden? Die Juden.
ซอกทนจิวเนาะปึ้งเรียบร้อย
Wer sind die Juden?
Frag mich doch, du Nazi-Stück Scheiße.
Hm, du sprichst Deutsch. Ausgezeichnet. Welche sind die Juden?
Fick dich.
ได้แล้ว
Zeig sie mir!
We're Americans, period.
ร้อยตี ถูกกระทืบเนาะ
Verfrachtet sie alle auf den Zug!
บักซัดแมนถึกถึกตี ไปเอามันไปให้เบิด ไป ตรงนี้ถึกจับเนาะเสลยโอ้ เอาไป คนยิว
Wohin bringt ihr uns?
Ihr seid zum Arbeiten hergekommen und das werdet ihr auch tun!
ซัดแมนถึกจับ
It's been eight weeks since Zussman was captured.
โอ้
I'm trying not to lose hope.
สองเดือนแล้วเนาะหลังจากที่เราถึกจับไปบักซัดแมน บักซัดแมนถึกจับไปแล้วสองเดือน เอาเขาก็เจ็บเนาะลดความ
Sir, tell me they found Zussman. I wish I could, son.
Pearson didn't give a damn about him. Just like his men at Kasserine.
Kasserine? You got it all wrong, Private. Pearson was ordered to retreat, but some of his men were trapped in the pass. Couldn't bring himself to fall back without them. But he ended up just losing more trying to save them. It's never been the same. But you don't need to worry about Pearson. You're headed stateside.
Am I looking at a court-martial, sir?
เนาะเพราะว่า
Wouldn't reflect too good on the army to
โอ้เพียสั้นเนาะ
punish the soldier who accelerated the whole damn war effort.
ที่ว่ามันเกลียดอยู่แค สเซอรีนหันเพราะว่าเขาบอกให้มันถอยมันบ่ถอยมันพยายามไปช่วยหมู่มัน
That's right. The intelligence you found on that prisoner was critical in locating the last bridge across the Rhine.
บักเพียสั้น
Be a bronze star in your future.
ถ้าแต่เมื่อกี้มันจกปืนจะมายิงเฮาเลย
You're a bona fide hero.
อืม โอ้ใส่คอบักซัดแมนไปเราจะไปฆ่าบักซัดแมนตามหาบักซัดแมนเนาะ บักซัดแมนถูกจับตัวขึ้นรถไฟไปแล้ว อันนี้แม่ยัง โอ้ อดีตอดีตวะนี่
Welcome home, Red.
อืม โอ้เขากลับมาแล้วเนี่ยกลับมาบ้านเนาะ กลับมาหาเมียที่ว่าถือพา ไปเฮ็ดสงครามสองปีก็มาเมียถือพาเนาะ <laughs> ใจ
From this moment on, I am not letting you out of my sight. You understand me, Corporal?
Yes, ma'am.
เฮ็ดสงครามกลับมาเมียท้องใหญ่ เรียบร้อยเกิดลูก เรียบร้อยสงครามจบแล้ววันนี้ เรียบร้อยเนาะเกิดลูกเราหิมะตก ขึ้นฮอดสงคราม ฮ่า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  อืม
You all right there, Red?
We gonna talk or we gonna hunt?
เป็นล่าสัตว์เนาะ
You should be proud. You ruled your fear, you held your own. Nothing more you can ask of a man. It's the best feeling in the world, ain't it? Facing down hell and coming home a bona fide hero. Red? Red.
กลับมาแต่บ่ดีใจเนาะ
You're a bona fide hero.
กลับมาบ้านแต่ว่าบ่ดีใจ เอา
To the end.
คึดซื่อๆ
To the end.
คึดฮอดคึดซื่อๆเนาะ เมื่อกี้บ่ทันบ่ทันได้กลับบ้านเทื่อ
I've been discharged.
โอเค
Worse than that, the Krauts captured Zussman.
ภารกิจ ตัวนี้สำเร็จเนาะพาร์ทนี้โอเคเจอกันใหม่อยู่
But I ain't giving up on him,
พาร์ทต่อไปเนาะเมื่อกี้นี่ขึ้น ว่า กลับบ้านละ
even if I got a ticket home.
ยังบ่ทันกลับเนาะขึ้นซื่อๆโอเคไปเจอกันใหม่อยู่พาร์ทต่อไป